ป๊าดน้องแพะเฮ็ดหยังเด้นี่ผู้ <laughs> อ่ะสบายดีน้องล่ะ อืมสบายดีกันเบิดมื้อเฮามื้อนี้เนาะ <laughs> เฮ็ดหยังกำลังเฮ็ดหยังนี่
ล้างผัก
ล้างผัก
จิบเหล้า
<laughs> ใช่
แล้วแต่โลกก็ตั้ง
โอ้ สีมือน้องแพะทุกคน สวัสดีจ้า <laughs> ป้าสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ผ้า หมูสามชั้น
ทำอะไรนะป๋า
ผ้าหมูสามชั้น
ผ้าหมูสามชั้น ว้าว เสียงอีหยังซูซ่าซูซ่า อื้อหือ เมนูเด็ดเนาะทุกคน <laughs> ขัวจิ้งหรีด ดีเด้อเนาะมาเด้อมากินข้าวนำกันทุกคน อ้าวบ่ได้ไปโรงเรียนเดียวกันบ่กับน้อง
เอา เร็วเอาไม้แล้วนะลูก ในไม้มา
กินข้าวสามัคคีทุกคนโดนๆพอกันเท่านึงเนาะเอา
มามามา
แม่น
ลงมือดู
เป็นปีแล้วข้าวมันเฉะไปไหมป่าเนาะ
กำลังดี กำลังดีแล้ว
ข้าวมันนิ่ม
ดีตลอด
<laughs> ดีตลอดเอามันไม่นานติดข้าวเหนียวนะเซฟมาไหมลูก
สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยสบาย
อืมอร่อย
มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกัน
ดี ฮะ โมเดลเอามาสามติ๊บปุ๊ไม่นานแค่
เอาข้าวเรื่อง
สามติ๊บปุ๊
นี่เลยเลย ตั้งใหม่ก็ได้นะ
เอาเลยอีกติ๊บหนึ่งเลยค่ะ กินข้าวเหนียวมา
ลองกินกิน
เอาไป
อืม อร่อยอยู่
มันมันอยากเจงนะ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มจะซื้อมาเนี่ย
เอาเห็นบ่น้ำจิ้มคอยซื้อมาของไผนะ
อืม
โอ้น้ำจิ้มเลย
แต่อร่อย พักจะหิวหรือไปแฮะ
ผักอะไร
พักหาย
นี่ไงเออแม่นอยู่มาไหมลูกเชล
ฮะ
ข้าวสองคน
กิโลพี่น้องปลา กินได้ยัง
สบายดีเด้อบ่มะนาว
ไปดี
สบายดี ข้าว
ตัดภาพมาวันนี้อันน้องมะนาว
อร่อยมาก
มาหลีดน้ำเนาะ
บ่เห็นใช่ปะ
ยังขอด้วย
เห็นอยู่มั้งเห็นอยู่หรอก
อ้าว
ยายหนึ่งโทรศัพท์ยายเปล่า
อืมชัดเจนเลย ชัดเจนเลยพี่น้อง
เกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่มะนาว
ยัง ยังหมูปลาอ่ะเอาแบบเล่มมาใช่ไหม
อ่ะให้พวกเขาสวยเด้อ
เล่มเนี่ย
ไปน้องเลยเอาไป
ใช้อัน เซลนะเซลเลยซัน
เร็ว
ใช่
เร็วมา
อืม อืม ไปสวยไหมไม่ใช่
ลูกมาเลยนะไปสิแบงมาให้ไป
เอา
หับลูกชาย
ได้แล้ว กินน้ำไหมเด้อ
เออเออเออไปเลย เออไปเลย เดี๋ยวแบงมาให้ หับลูกชาย
ไปของว่าจะน้ำจิ้ม อันใส่ย่างตัวนี้บ่มี
โอเค
กิโลย่าง
นี่ตั้งใจด้วย มาไหมลูก
ตัวนี้คือไก่กับตัวนี้ตัวของแม่นี่คือไก่เนี่ย
เออได้ได้ อืม
เด็ดออกไหม
มันติดคอเนาะ มาพอ มันดีบมัน ขาดีบ
อืม
เด็ดออก
บ่กินบ่
เด็ดออกมายังผมว่า
บอบอ
นะ
บอบอ
เด็ดออกไม่ได้
แม่
โอ้ย
พ่อไปใช้น่ะ
บ่ไปเอาน้อง อืมลงลงบางกล้องลง สบายดีไหมป้าลุง
เห็นเราอยู่บ้านเนาะเราต่ำเนาะ
จำอยู่
เราเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเลย เอาตัวไหน
อืมโบเพชร
โอ้ยนั่งยากเลยเนาะ
มีใส่นี่ก็โบเพชรหลาย กิน
เอ๊ะตัวเพชรน่ะ
ตัวบุเพชร
ตัวเพชรว่าเรา ไม่
นี่ได้โบเพชร
น้ำจิ้มตั้งกลางบ่
นี่อย่างนี้
นี่บุเพชร
แซ่บทุกคนเลยเวลาในจังแม่นจังโมง
โอ้มันกับข้าวกับลูกเกือบสี่โมงแรงนะคะ
สี่โมงบ่
เนี่ยจะบุถึงน้ำจิ้มเลย
ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มตรงกลางเนาะ
ตัวนี้กินได้บ่
ได้บ่
น้ำจิ้มกินได้บ่คือเป็นเพชรไปได้
จิ้มซีฟู้ด แซ่บบ่น้องมะนาวอ้าวข่อยบังเจ้าได้ ข่อยบังเจ้า
บังบ่
อืม
บังมาแล้ว
นะ
เห็นอยู่หรือบ่
เห็นอยู่ดอกนะ
เนี่ย ถ้าจะให้ผมไปเกี่ยวข้าวช่วย
เอามาตั้งเลย
แล้วไม่รู้จะทำอะไรผมกิน
เห็นอยู่ ไปที่ตั้งบ่
บ่มี
เพชรคักเลยเลย
เห็นเอ็มมะนาวอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่
เฮ้
ถ้าไม่มีผมจะเกี่ยวข้าวช่วยเลย
ไปตักอะไร
ปิ้งไก่ปิ้งหยังได้
อยู่ไหนเลย
ของปลาของปลา อืมปลามาแล้วลูก เอาหยิบมาให้ปลาไป นะ เอาเอิ้นลาบบ่ปลานะก้อยบ่
ไม่รู้แต่แถวไทยเขาเรียกข้าว
ซ่าเพิ่นว่า
ฮะ
ของ ของตานี่ ของคุณตา
อืมจ้ะ
ของตานี่วะ
โอ้
นี่บ่น้ำจิ้มนี่บ่
แม่
นี่เขาเด็ดปีกออกมันคายคอ
มันจะกินข้าวคนนี้ กิน
แล้วไม่บอกเลยให้เรากินตั้งนาน
อืม
นี่
มาที่สุด
นี่บ่
ตักออกมาตักออก กินลูก
กลับไปกินข้าวก่อนเลยแท้
อืมอร่อยนะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะปลายำเหรอ
กลับไปกินข้าวก่อน
ยำ
กลับไปกินข้าวป่ะ
เพิ่นว่าซ่าบ่เพิ่นว่า
อืม
ผ้า
ข้าว
ผ้าบ่ผ้าอยู่เป็น
อันนี้นะ
แม่
อืม กิน ปลามานั่นน่ะแกงหน่อไม้เนาะ
ปลาเทิงอยู่บ่เอามาอีกแน่สวย
เอาสวยมานะ
สาวได้สาวเอา
นี่แหละผมว่าแล้วมะนาวทำไมมันดึงปีกออกอะไรออก
อืม
แปลกๆแม่นบ่
อืมไอ้นี่ก็ดึงอะไรออกเนี่ย ไม่พูดไม่จาเลย
ปลากินเบิดเลยบ่
เออ
อืมส่วนมากมันก็กินอยู่นะเนาะ
เอาบ่เอาอัน
บ่มันดีดปากบ่
มันอยากกันมันเป็น
แข็งเนาะ
แม่
กินเบิดเลย
กินเบิดเลยบ่
อืมมาสิมากิน <laughs> น้องเขา แซ่บปะเอ้า ไปดูนี่มา
หืม
เอาไปแบ่งให้มัน
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันไปช่วยเกี่ยวข้าวแล้วตำส้มให้ผมกินได้ปะ
ยัง
ตำส้ม
ทำข้าวต้มข้าวต้ม
ตำส้ม
เออตำส้ม
ตำส้ม
ใส่
โอ้
ข้าวต้ม
ปลาก็ได้
เออ
นะ
ปลาให้บอไป
พันข้าวต้มมันไปแล้วพันข้าวต้ม
อ๋อตำส้มตำตำด้วยตอนนี้อ่ะมีก็เบยเดี๋ยวน้ำไม่บอก
ไม่เดี๋ยวผมไปช่วยเขาเกี่ยวข้าว
บ่ตำแล้วกินเลยเนาะ
เอาไปช่วยก่อนบ่
เออ
อืม
ต้องหนูเล่นเจ็บแล้ว
เสร็จแล้ว กินอร่อย อืม
แล้วตำใส่อะไรกินเนี่ย
ตำมา ตำหุ่งหลายแล้ว
ไม่ จะใส่ ใส่ปลาร้า
พอดีว่าตำใส่โคกบ่
ใส่อย่างแน่เราอ่ะ
ใส่อยู่
ใส่อะไร
ใส่ปลาแดกนะ
ใส่ปลาเด็ก
ใส่ปูด้วยป่ะ
เลย
รับประทานอาหาร
เป็นยังไงแซ่บอยู่บ่แพะ
โดย
ไม่อร่อยได้กินเอา
โอ้ มะนาวมุ้ยมุ้ยพูเป็นตาหักตาแพงให้เพิ่นกินข้าวนะ
เป็นตาแซ่บได้เพิ่นน่ะแซ่บบ่กินข้าวแซ่บบ่ชม
แซ่บอยู่
อืม
เห็นผมมาว่าเลยกินข้าวแซ่บอะ
เชลเห็นกระยาดอกมันเชล มันเชลอ่ะ
ข่อยมานั่งเจ้าว่าสิบังเนาะ
แล้วจะไปเที่ยวไทยป่ะเนี่ย
โอเคโอเคเอา
นะ
จะไปเที่ยวไทยป่ะ
ไปเที่ยว นะ
ไปเที่ยวไทยป่ะ
ไม่ว่าอย่าง
เราว่าไปเที่ยวไทยบ่เราอะ
เดี๋ยวให้เราถูกหวยก่อน
มื้อนี้ถูกแล้วไปจักปลา หวยไทยออกแล้วเนี่ย
ออกแล้วบ่
ออกแล้วบ่ได้ซื้อ
ออกได้ยัง
จักแล้ว
ยาเลยยาเลย
มันก็น่าจะออกแล้วบัด
อิ่มไปเลย
นะกินหน่อยแท้นะ
ไปเลย
บ่เปลืองเนาะอันนี้ เนาะน้องแท้
แต่เลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
อืม
เราไปบ้านเรากินเอากินเอา
เขาอายออก อืม เอาสวยมา
บ่เลย
อืมอืมอืม
ตู้เองตู้มะนาวไม่ได้กินไม่พูดเลยนะ
นางบ่พูดได้มานานนางบ่พูดได้มานาน
เดี๋ยวนี้แม่ตีป่ะ
อืมไม่ตี
แต่เก่าตีบ่ซะ
ตีเยอะจัง
เอ้าใหญ่ก็ตีกันบ่ซะ
แล้ว
ใหญ่ก็ตีติ
อืม
แม่นดอก
โหพังควบไปแล้ว
อืมบอกฟังเนาะ
เอาไปเกี่ยวของเข้าไปน่าจะไปไปล้างบัตร
ไปเสียไส้บ่
แบบท่านใจแล้วก็ตีแล้ว
เอายังสิ
ไหม
ไม่เคยหยอกอ่ะ
อืมค่าเกี่ยวข้าวนี่บ่ตีนะ
แต่เหิงแล้ว
เนี่ย เวลาเขาจะตีก็บอกอย่างเงี้ย แม่ตีหนูหนูร้องไห้นะ
กินลูก
ลืมถามเจ้าซิมแล้วบ่ใส่อ่อน
ไม่บอก
เป็นยังไงไปเฮ็ดแบบบ่ได้ไล่
แซ่บ
สาว
ไปซื้อมาบ่ได้แล้วตัวเฮ็ดน่ะนะ
สาวบุตาเพิ่นซื้อใส่อ่อนมาแล้วก็ไล่ออกเบิดพี่น้อง
เขาว่าเจ้ามัดยัง
มันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
อืม
ซื้อมาแล้วเฮาบ่ให้แตกเฮามัด
อืม
เอาของไว้เนาะ มันบ่แซ่บ
โอ้ยแล้วบัดเนาะ
มันก็บ่มันบ่หยังเลยเนาะมีแต่เปลือก
หลายคนอยู่ดอกเสียคือข่อยเนาะ
จะว่าแบบได้แซ่บกว่ากันเนี่ย
มันกับตัวนี้แหล้วเนาะ
มันเนาะ
แม่น น้ำในตู้เย็นได้นะตัวแช่ไว้นะเอามากินน้ำเย็น ใหญ่ดีเนาะวิกานี่ยังน้อยๆนึงจ้ะน้องเพชร
เอากินอิ่มแล้วโอ้โหอิ่มแล้วไม่พูดไม่จาเลย
เรากินเราบ่ค่อยได้ปากเนาะ กินเอากินเอาเด้อ
อิ่มแล้วบ่
ปิวไปปิวไปแบบยังแกเฮาแบบ
เฮ็ดได้ได้ชุมชัยสิได้โจ้กล้องแล้วติกินหลายโพดบ่ สิได้ได้โจ้คลิปกันแน่พี่น้องเอ้ยกินหลาย เบิ่งแต่หุ่นเป็นยังล่ะ
ข่อยว่าข่อยไปยืมกล้องเต็มที่ว่างวกไป ทำบางอย่างบางอย่างพี่น้องเอ้ย
อืม อยู่โต๊ะเพิ่นกินข้าวก็พี่น้องเลย
ถ่ายแล้วนะบ่เดี๋ยวไปเถอะ
บ่อายบ่
อายจัง
โดย เดี๋ยวก่อนให้ปลากินข้าวก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวกินก่อน
เปิดภาพมาวันนี้อิ่มเรียบร้อยทุกคนเลย
อิ่มเรียบร้อย
ได้อีหยังเด้นี่เพื่อข่อยปลดล็อก
ข้าวกับบักปูบักอะไร ทางปลาตองเพิ่น
<laughs> เพิ่นจนมอบเรียบร้อยทุกคนเลย
แล้วแล้ว
ซื้อหมู
ได้อีหยังมาฝากนะ
แล้วไม่ปอกปอกเป็นมั้ย
ไข่หมูแล้วก็เฮ็ดหมูอหย่างก็เมนูแบบ
ได้ทุเรียน
บ่เป็น
คล้ายๆยำว่าบ่เป็นพี่น้องเนาะ
ปลากากรีดกรีดให้น้องเมื่อแงะเอง
โดย
กรีดไว้ให้น้องเมื่อแงะเองอยู่บ้าน
จะมากินบ่เป็นมาจ้ะน่ะ
แต่มีดไหมไหน
กินเป็นอยู่
เป็นอยู่บ่
กินเทื่อเดียวกินน้ำมันน้ำไผ่จุ่มนะ
โอ้ยคัน คันเป็นบ่บ่เป็นแล้วเจ้าสิได้ไว้เฮือนข่อยได้
มา มาเที่ยวมาเที่ยวนั้นบอกอะไรนะทุเรียนแพง
ให้ข่อยสิพากินเด้
ไปมากินได้ โอ้ย
หมากเท่าไรนี่นะ
เออมาแกะสู่แม่กิน
จักแล้วเอ้ยเพิ่นซื้อถามเพิ่นดู
นี่โจ้น้ำเพิ่นได้เนาะ
เออเท่าไร
สามร้อยบาท
ถามปลาดิ
สามร้อย
สามร้อยกว่าบาท
อ้าเซลหมาเฮากับบ่แม่
แพงเนาะ แพงกว่า
เนี่ย
สามร้อยแล้วน่ะ
ลูกขนาดเนี้ยเจ็ดไอ้ห้าลูก
เอา
พัน
แต่ว่าผู้ใหญ่ๆได้เนื้อแน่นได้
พัน
เออ
น้อยแต่ลูกไปซื่อได้
พันสี่อ่ะไอ้พันเจ็ด
จัดกันสิคือลูกที่เพิ่นฝากข่อยซ้ำนี้ได้
เปลือกจ้ะ
ห้าบาท
เพิ่นฝากข่อยบ้าน
ว้าพันสี่ก่อนเลยเหรอห้าลูกอะนะ
อ่า
ช่วงนี้บ่ค่อยมีเนาะ
อ้ายบ่ได้กินดอกพี่น้องเลย
หน้านี้บ่ค่อยมีทุเรียนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
พันห้าพันห้าห้า
ไปอะไรหมาไปลูก อืมพันห้า
แม่กินเป็นไหม
เราก็กินเทื่อเดียวกินน้ำน้ำไผ่จุ่มให้กินแล้ว
บอกเราจังซี่เด้อคันเจ้าอยากกินลายนะ เหม็นเหม็นไหม
ปากกะซีมแล้ว
เหม็นเหม็นน่ะไปเอาจานมาที่นาง ปอกให้ดูปอกให้ดูก่อนก็ได้
แล้วให้เราหิวเมื่อให้แม่เราจังได้เพิ่นสิว่าโอ๊ยบ่เห็นสิได้กินนำว่าซั่นเนาะ
ของฝากโต๊ะของฝากจากว่าไปว่าโบเห็นที่
อืม ไปกินแต่ผู้เดียวดิหมอนี่บ่เอาอีกแล้ว
หน่อย อืมหน่อยก็ได้กินน้ำกันเออเปลือกบางเนาะ
ในก็
เซฟไปได้มานะลูก
มิดกันน้อยๆนึงเด้
นายเราออกนอกไปนายเราออกนอกไปเออ
ไม่รู้ว่าจะเข้ามานี่
จ้า
ไม่แล้วก็ ลูกเมื่อเช้าก็ยังปอก
ก็ไอ้นี่ว่าจะกินไง
เออ
แพ้แหละ
สรุปแล้วไม่กิน
บ่ได้กินปลาและซีมกับข่อย
อืม
ดูมีแต่เนื้อ
อุ้ย
หวานเลยข่อย หวานเลยข่อยสิเด้อ
หมดแล้วบ่กินหมดแล้ว
ยังบ่ได้กิน
โอ้
ข่อยใส่ตู้ไว้
ไปตู้ไว้เลย อืม เนื้อหนาเปลือกบาง ทุเรียนหมอนทอง
เม็ดก็น้อยๆทางในน่ะ
เนาะคักก็ดีเนาะ แบบว่าเอาไปเฮ็ดแนวบ่ได้เลยนะเม็ดเพิ่นน่ะปลูกบ่ออก เสียวเด้
ไปเอามีดเดี๋ยวบ่แม่นมีดป้านี่
บ่แล้วมีดในเฮือนก่อน
แพทย์ไปเอา
ย่านนี้เนาะ เออน้องมะนาวเพิ่นก็เคยกินน้อยนึงเพิ่นเทื่อนึงบ่
แซ่บบ่มะนาวถึกปากอยู่บ่
สองเทื่อนี่แล้วมัน
เนี่ยอยู่
อ่าแสดงว่าน้องเพิ่นมักกินเนาะบางคนคิวเด้อ
อืม อ่ะ
เขาคุยกัน
เมื่อระบ่สาวกองคำ
กองคำนี่ยัง
ไปเอาถุงมาใส่
มีบ่ถูก
อืมมีมีถุงยางใส่ในหันเด้อเชฟไปบอกไงนะลูก
อยาก
มะนาวกินให้หมดนะ
นี่
ลำไยก็ว่าว่าสิเอาเป็นก้างบ่เอาดอกมันงามมันซื้อมันได้หน่อยว่ะ
เออ
เอาอันเขาปิดแล้วนี่
ลองกินดิมะนาวกินได้หมด
ได้ให้หนูขอบคุณค่ะอู้แต่แล้ว
นี่ถ้วย
ไม่ได้กินแต่มะนาวเลยพี่น้องไม่ได้กินน้ำบาเถอะ ของโปรดได้นี่ <laughs> โอ้ยน้ำลายไหลเลยมาจากกันนะ
น้ำหนักขึ้นว่าว่า
<laughs> เอาปลามาดูกันสิอ้วนเอาอ้วนเอาแน่
ผู้ตุ้ยได้แบบว่าซื้อก็คุ้มได้จะว่าได้ใด
ตุ้ยแท้นี่ ไหนดู
ลูกมันแน่ลูกน้อยๆ
โอ้ย
มีแต่เนื้อนั่นแหละ
ปลาวันหลังมาน่ะโทรบอกหนูด้วยให้ซื้อมาให้เนาะคาเกรี่
โอ้ หน้านี้มันจะมีว่าไม่มี
มีมีน้อยเนาะอยู่ภาคใต้ด้วยนี่อยู่ภาคใต้เนี่ยร้าน
ปลาได้ร้านใดแหละซื้อมาแต่พุ่นบ่หรือมาซื้ออยู่มุกนี่
เออใช่ใช่นั่นนะ
ใช่แบบนี้บ่
เอาปลาแล้วซื้อเอาได้นี่เนาะ
ไม่ใส่ถุงนะ กินอย่างนี้เลย
หวานมัน
ถ้าถ้าผัวมากัน
เจ้าก็ชิมก่อน
ซิมก่อนเด้อเสยเด้อ
กิน
อืมให้แพงกันหลายนะป่าวะตาผัวมา
กินแล้วต้องนึกถึงนี่นะ
อืม ไปหายไปใช้ได้ฟูหนึ่งแล้ววะ ปั่นกันกิน
แน่สาวบุญตาซิ
เฮ้ยเพนต้าเชลเชล
แต่กินเลย แต่กินเลยว่าแกะให้
บ่ มากินอยู่เพื่อน
แกะออกให้หมดมีทุกภูเนี่ย
มีก็มีแต่งัวแงะแงะอย่าลืมนะเบิ่งทุกซอกทุกมุมได้มะนาวเอ้ย เอาบ่เบิดรถถิ่มตุ้ย
เนาะ ไม่ต้องเอาออกจากกันนั่นดอกมันเละ
เอาบ่เบิดรถถิ่มตุ้ยแม่งนะ
อ่าเสียดายแล้วเนาะเพนต้าลูกอืม น้องเชล
ใจเด้อ ใจลาย
ขอบคุณค่ะเห็ดมืองามๆแหละ
ขอบคุณค่ะว่าสิ
ขอบคุณค่ะงามๆนะแม่
ค่ะ
เออ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเพศอะไรมาเนี่ยนะ เชลเอามาข้างนอกนะลูกเออปิดปิดประตู
พ่อมะนาวบัดนี้หน้าตาเพิ่นสดใสขึ้นหลายเนาะ
แมนปิดตู้ไว้เออ
ผมว่ามีแฟนแล้วมั้งเนี่ย
ฮู้จักฮู้จักคุยฮู้จักถาม
แมน อืมเจ้าเขาท่านในสีว่าเขาใหม่มาฝากเราได้บ่ เอาสีมือลพบุรี
ยังบ่สีครับ
เจ้าบ่ทันกินบ่
ฮะ
ยังบ่ได้กินซ้ำข้าวใหม่
หาเบิดชอบหนึง
อ่าอ่อนอยู่บ่
อ่อนอยู่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวผมมา คราวหน้าผมมาเอาข้าวไว้ผมหุงข้าวไว้สองถุง
บ่มีข้าวเจ้านะ
ก็ข้าวเหนียวมีไง
นะ
เหนียวมีอยู่
หนึ่งข้าวเหนียวติ๊บหนึ่ง
ความความความหมายเพิ่นว่าว่าหุงก็คือนึ่งนั่นแหละบ้านเฮาอะนะ
เออ
<laughs> เราเอาพี่ข้าวเจ้าแล้วอ่ะ
แค่ แม่นคำว่าหุงบ้านเฮาเพิ่นว่าแต่ข้าวเจ้าอะนะ
อืม
เอากินหมดเลยนะ
อืมเบิดเลยบ่ลูกนะ
แล้วแซ่บ
แซ่บบ่ อืมกินเก่ง
แสดงว่าชอบ
ชอบกิน
เฮ็ดก่อนนั่นน่ะใส่ตู้ไว้
เป็นไงอร่อยไหมทุเรียน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเสียไปให้ใน
อร่อยอร่อยจ้ะ เออไปไหนลูกเทลกินเท่านั้นแหละอร่อยเนาะกรอบกำลังดี
ชอบไม่แล้วก็ให้อัน
แซ่บๆลูกเจ้าบ่ได้อยากวะเอาอยากอยู่ลูก <laughs> เอออ่ะไปกินกาแฟเด้อแดบเด้อนี่
ให้พี่อ้ายก่อยไปกินกับข้าวนะ
ตอนนั้นน่ะไปมุกดาหารเนาะ กินจนอ้วน
แต่ว่านี่แบบมีแต่เนื้อไอ้นั่นแบบในใหญ่ใด
อันนี้ว่ะแม่นอันน่ะเนื้อเนื้อหนาเนาะเอาซื้อ
เม็ดใหญ่
ไม่ทุเรียนต้องเราต้องดูว่าเปลือกหนาเปลือกบาง
เปลือกหนาอันนี้อ่ะ
เปลือก เปลือกบางอ่ะมันจะ
ยังกันนะ
ป๊าดคุณนาย <laughs> คุณ
<laughs> คือแล้วคือแล้วจ้า
คืออะไรเตรียมเป็นคุณนาย <laughs> กินอิ่มแล้วก็พักผ่อนท่า
ไม่ แต่คนนี้ดีไปไหนไม่เปลือง
ไม่เปลือกเนาะ
กินไม่เก่ง
โอ้สาวน้องเพชรนี่ขนาดบ่เปลือกยังใหญ่ไว้
เพิ่นห่วงหุ่นเพิ่นติบ่ หรือว่าอายบ่หรือกินหน่อยแต่เก่า
เออกินหน่อยแต่เก้า
โอ้ มื้อเช้านี่ก็ข้าวผัดจานเดียวก็บ่เบิด
แล้ว <coughs> ไปวัดมาเป็นไงนอนหลับเป็นไงนะ
น้ำลายยืด
ว่าว่า ลาวก็ได้
นอนหลับหลับบ่
บ่หยอกเพิ่นเช็ดในน้ำลายน่ะว่าเพิ่นนอนหลับตกใจเพิ่นตื่นเลยบัดนี้
อืม โอ้
เช็ดในน้ำลายยืดบ่เลยวะ
แซวกันบ่ มะนาว
อร่อยเหรอ
คันมะนาวไปคอตกคือกัน
อร่อยเหรอเดี๋ยววันหลังซื้อมาฝากอีก
อร่อยบ่ลูกครับ นะว่าบ่เป็นอีกแน่แน่กินกินคักกินแน่ลูกก็ได้
นี่คนเล็ก อันนี้คนเล็กใช่ไหมเนี่ย
คนกลาง
แล้วอีกคนเนี่ย
อีกคนหนึ่งคนโต
ไปโรงเรียน
บ่ได้ไปโรงเรียนเลย ไอ้คนเล็กเหรอ คนเล็กไปโรงเรียนพ่อกำลังไปรับอยู่
อ๋อเรียนคนละที่
เรียนคนละที่ไอ้นั่นอยู่ในเมืองเซนูน
คนโตไปทำงาน แม่นบ่
ฝากเลี้ยงนะยังไม่เรียนหรอกฝากเลี้ยง
คนโตน่ะไปทำงาน
วันนี้น่ะเรียนใช่บ่นี่
วันนี้วันพี่หมอนันเซนูไอพี่ชายน่ะทำงานที่เวียงจันทน์
มากับไผเมื่อกี้นี่นะ
ฮะ
ขี่รถมาเองบ่
ขี่รถมาเองกี่ดีน่ะรถรับส่งเลยอ่ะลืมจ่ายค่ารถบ่ลูก
เดือนเท่าไหร่
นะ
เดี๋ยวจะไปให้
รถ ค่ารถนะ
แม่น
สองแสน
แม่ น้อง
อยู่กันสามคนบ่หรือสี่
สาม
แล้วให้แม่
อ๋อ
อืม
กินอะไร
อืม
ว่าเออ
เพิ่นอยากกินอะไรก็กิน
คันใจสอง
แอมมัน
เพิ่นสิเมื่อเพิ่นสิเอาเมื่อในตอนตอน
บอกแม่กินลำไยแล้วกัน ทุเรียนแม่กินไม่เป็น
เอออยากเอาบ้านเฮามันจ่ายลูก
เหม็นว่าเงี้ย
นี่เข้าใจนะ
<laughs>
จำได้ไหมที่ผมจะซื้อทุเรียนให้กินน่ะ
จำได้
เขาบอกไม่กินน่ะทุเรียนแพง
เออใช่ใช่จำได้ไม่ได้กินอันนี้ไม่ต้องบอกใช่ไหมถ้าบอกก็ไม่ไม่ซื้อไม่ให้ซื้ออีกแล้วนี่
นี่ ตอนนั้น
ตอนนั้นป๋าให้เลือก
ตอนนั้นยังแพงกว่านี้นะ
อืม
แพงกว่านี้บ่
ระหว่าง
อ่า
ระหว่างทุเรียนกับอันเงาะมังคุดสิเอาหยังวะทุเรียนแพงก็เลยเอาเงาะเอามังคุดแทน
เนี่ย
อืม
มันตกแล้วลูกละห้าร้อยได้เพราะมันพันห้าพันห้าหก หกพันห้า
ห้าร้อยก็พอซื้อนะเพราะว่าเนื้อ
อืม
มันได้เนื้อ
มันถ้าถ้าสมมติว่ามังคุดลองกองหรืออะไรเนี่ยตั้งได้ตั้งหลายโลเนาะ
เปลือกบ่ได้หนา
โลละสี่สิบห้าสิบบาทเนาะ เอาบอย
แม่น มันห้าสิบบาท
อืม
แต่เคยไปว่าบ่รู้ปัจจุบันนี่
ขึ้นตั้งนานแล้วบอก
นานแล้วยันว่าเป็นบางช่วงเนาะช่วงที่มันมีหลายก็ขายถูกแม่นบ่
ไม่ช่วงนี้มันก็ ทุเรียนแพงไง ว่าทุเรียน โอ้โห
ขนาดอยู่ในสวนน่ะโลเท่าไหร่ร้อยสองร้อยเหมือนกันน่ะนะ
เออมันไม่ใช่หน้าทุเรียนนะหน้าเนี้ย มันทุเรียนวายวาย
แต่ภาคใต้นะภาคใต้ของหลานชายน่ะเริ่มเก็บ
เริ่มเก็บ
พี่น้องเลยเนาะ
ฮ่าผู้
คน
คนได้ลูกสาวกก
นี่คนนี้กินง่าย คนนี้กินน้อยแต่กินบ่อย
<laughs> เลี้ยงสบาย
เลี้ยงง่าย
อันนี้เลี้ยงยากเติบกินหลายมะนาวนี่ กินตลอด
แต่เรากินง่ายเดะแบบว่าอิหยังก็แซ่บไปเบิดหั้นน่ะ
อ่ะ
เราบ่ได้เลือกอันอาหาร
กินแบบบ่เว้าบ่จาเนาะเมื่อกี้เฮายังบ่อิ่มแล้วอิ่มละ
แม่น
วันหน้ากินหมูกระทะ
เวลากินแล้วบ่ค่อยคุย
อยากบ่หมูกระทะนะ
อยากอยู่
คันว่าเราซื้อมาให้มื้อนี้สิกินบ่นี่
ให้
กิน
อุ้ย
ให้ความหวัง ให้ความหวังมะนาวไว้วันหน้ามื้อใดเด้บัดนี้มะนาวเกี่ยวข้าวไปก็หิวข้าวคิดใส่หมูกระทะ
เออวันน่ะ
<laughs> มื้อใดเด้ป๋าสิมาว่าซั่น
นี่ เดี๋ยวไปกินด้วยกัน
ไปบ่
เดี๋ยว ให้ผมกลับจากงานไอ
ไป
จากทางบ้านเถอะ
สรุปป๋าป๋ากลับไทยวันไหน
ไม่ ไม่รู้อะไร ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้
ฮะ
ยัง
แล้วสิให้น้องกินหมูกระทะมื้อใดบัดนี้
แต่แล้วเราก็นั่งรถไปกินอยู่ไทยบ่ได้เลย มะนาวบอกไปกินอยู่ไทยเลย
ร้านนี้เราไปกินนะเนาะมะนาวป๊า
แซ่บบ่
คักอีหลีเนาะ
อันห่านอันไปเที่ยวกับเรานี่
อืม
บ่
โอ้อยู่ไทยพุ่น
ห่านอะไร
ที่เราอั่นเจ้าจับลอตเตอรี่ให้เจ๊กึมมันเด้
เออไทยนะ เออแซ่บเนาะ
เนาะแม่น
อืม
อาหารมีหลากหลายเนาะ
กุ้งกับตัวใหญ่เนาะ
อืม
แม่น มะนาวกินบ่ปากบ่ติงเลยมะนาว
โอ้
มีส้มตกส้มตำอีกเนาะ
แถวนี้นะ
อืม
มีตรง อะไรแกงทรายอ่ะอร่อย
อ๋อ
ที่ไหนอ่ะ
แถวไป บ้านบ้านเรา
นาทราย
เออไปอยู่ร้านริม
อ๋อร้านที่ป๋าซื้อแตงโมช่วยอ่าแม่ลูกอ่อนนะแม่นแหละ
ไม่ใช่เลยไปนี้
ฮะ นั่นแหละเลยทางนู้นแหละเลยเลย
อ่า
เลยไปอีกหน่อย
แต่ฝั่งเดียวกัน เนาะ
แต่ข้อยบ่เคยกิน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แตงโมถึงก่อน
ข้อยยังบ่เคยไป
ถ้าเราไปอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดเราไปนี้
ไปอยู่ขวามือ
เอ่อถึง
เคยเห็นอยู่ร้านน่ะแต่บ่
ถ้าเออ
ถึงถึง
เคยเข้า
อยู่ขวาอยู่ซ้ายมือถ้าเราไปนะ
นั่นก็ เราไปอยู่ซ้ายมือ
เอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใช่
อร่อย
นะเราไปอยู่ซ้ายมือ
แถวนี้กิน
ไงน้องแพท
ไม่อร่อย
น้องแพทยังเว้าพื้นนำหมู่บ่ได้ยังบ่ทันไปกินจักเทื่อ
อืมยังยังบ่มีประสบการณ์นะเรื่องเที่ยวเรื่องกิน
อยากอยู่บ่แพทย์หมูกระทะน่ะ เอาไปกินหมูกระทะสิคุ้มอยู่บ่นี่
คนละ
ไม่
เนาะ
คนละละบ่คุ้ม
อายเขาไง
อายบ่ที่เจ้ากินหน่อยนะ
บ่
บ่
ฮะ
เรากินน้อย
อยู่เพื่อนกันแนวนี้บ่
ถ้าซื้อมากินอยู่ถ้าซื้อมา
อยู่เรือน
อื
กินอยู่บ้านน่ะ
กันแนวนี้
ม
ง่าย
อยู่เรือนลางมื้อก็บ่ได้กินซ้ำ
โอ้โอ้ใหญ่ย้อนหยังซะนี่
บ่จัก
ใหญ่เล่นเกมป่ะ
เออ
<laughs> หาเล่นเกม อืม ปกติแต่ถ้าคนไหนกินน้อยกินน้อยตลอดเลยนะ
เว้าซื่อๆบ่จักอย่าว่าหลังกล้องโลด
กินเอากินเอาบ่
<laughs> เป็นอิหยังก็แซ่บบ่จัก
บ่ยันแกงหน่อไม้ผู้เพิ่นกินหลายแม่นบ่ แกงหน่อไม้คือกันบ่
บ่แกงหน่อไม้ยังบ่ได้สู่กิน
อย่าเฮ็ดลูกมันสั่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่กลับเดี๋ยวแวะมาใหม่
อืม จ้าสิ จ้าเป็นบ่
เป็น
ไผสิพยักหน้า
เว้าได้ไหม
จ้า
เนาะ
ให้ไปช่วยเกี่ยวข้าวไหม
ฮะ
ให้ไปช่วยเกี่ยวข้าวไหม
ให้ไป
ไปไปกับไป
มื้ออื่นให้เรามาเด้อเตรียมเกี่ยวไว้เด้อ
เดี๋ยวไปเกี่ยวบ้าน
มะนาวล็อกแลก
มะนาวก่อนเดี๋ยวไปเกี่ยวบ้าน ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
แพทย์
แพทย์
เออแค่จำชื่อไม่ได้
เอาสาวแพทย์มาเกี่ยวช่วยมะนาวบ่
ปาอาการบ่ค่อยดีมาพามาหาแพทย์มื้อนี้
<laughs> สาวแพทย์อืม
รักษาบ่ได้แล้วบ่ได้
สาวแพทย์รักษา
อ่า
ซื้อ
รักษาได้อยู่บ่
มาฮอดแพทย์แล้ว
บ่ได้
ฮะ
อาการว่าจั่งใดก็
<coughs> รักษาหัวใจปลาบ่ได้เนาะ
เป็นจั่งใดก็ว่าเลย จักไผสิรักษาไผหมอนั่นก็หากะ
ฮะ
อันนั้น
อกหักบ่คือได้ยินว่าแนวนั้นเป็นไง
ว่าอั่นผู้บ่าวสิมาขอ
อ้าว
ให้ค่าสินสอดสี่ร้อยล้าน หลังจากออกพรรษาว่าเงียบซะม้อย
โอ้ อ่าเว้าคักแน่บ่นะ
โดย
ใหม่ๆนี่ได้เราก็ได้
บ่คุยคุยกันโดนเติบบ่
ประมาณครึ่งเดือน
โอ้เพิ่นอยู่คนทางใดนี่
บ่รู้ลืมแล้ว
เออสี่ร้อยล้านพู้น
ยัง
ตะกี้น่ะเว้าเท่าไหร่ว่าหมื่นหมื่นบาท
เอาแม่นหมื่นบาทล้านบาท
ล้านบาท
เออ
ล้านบาทก็สี่ร้อยมันบ่อยู่เด้เนาะ
แม่นเกินคำว่าสี่ร้อยนี่ประมาณ
หกหกร้อยกว่าล้าน หกร้อยกว่าล้านหกร้อยห้าสิบล้าน
ประมาณหกแสน
บ่กว่าอยู่
ประมาณหกแสนเจ็ดแสนได้สี่ร้อยล้านประมาณนั้น
อืม แปดแสนเนาะเพิ่นสิได้บ่ฮอดดอก
ประมาณนี้แหละ
ป้าเจ้าเฮ็ดได้ได้ตื่นเต้นบ่เพิ่นสิมาขอน่ะ
หึ สมอยอยู่
อืมแล้วก็บ่เชื่ออีดีบัด
โดย
อืมเปิดตัวให้พ่อนะลูก
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเว้าไทยเด้
บ่ไทยบ่
เพิ่นอะข้อยฟังข้อความเสียง
ไม่พูดถึงสักสองสักแสนสองแสนอะไรเองเออยัง
โอ้ยแสนสองแสนคนลาวพวกหนูก็รู้แล้วป๋าไม่ต้องเอาห้าสี่
ไม่
เขาว่าแสนหนึ่งก็คือจ่ายเบิดเด้เนาะ
ห้า อือ แมน
ไอ้น้องมาแล้ว
เฮ้ยเอาน้องไป รู้แล้วนะแสนสองแสนน่ะเนาะนาง
โดย
ห้าหมื่นก็เอาไปจ้างน้องเพน
แม่
เอา
อ่า
นี่
ไม่เกี่ยว
ผม ตอนนั้นเคยไปให้เขาต้องสามแสน
ใครอะ
อะไรมันสัก
เพิ่นน่ะนะ
เหรอเขาเอาไหมอะ
เออให้สามแสนฮะ
เขาไม่เอา
เขาจะเอาผมห้าแสนนะ
อู้
บ่มาเลยนั่งหันน่ะ
จ้าเอลูกมาได้ล่ะอ่าสบายดีลูก
เบาลาวบอก ไม่ต้องพูด
มาไหมลูกล่ะ
โอ้ยนักเรียนมาแล้
มาแล้วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ว
สวัสดีครับก่อน
โอ้เรียนเดิงเป็นบ่าวแล้ว
<laughs> ใช่นี่อืม
ไปยังไง
เอ้า ไป
โอเคเนาะทุกคน
ไปให้ ขอบคุณในหลายๆเด้อป่าเด้ออยู่เดินทางปลอดภัยแมน
กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนบัดนี้
โดย ผู้กับข้าวกับน้ำเพิ่นซื้อมาเหลือเพียบเลย
แหละ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดี
แม่ในนภา แม่ในนภาบ่เอาเมื่อบ่หลายแท้
อุ้ยว่าดอกเนาะทุกคนกินอิ่มแล้วพกพร้อมโพดโพเทื่อหน้าเจ้าบ่ต้องมาแวะข่อยเด้อ
นี่ โดยโดยอาสบายดีเด้อน้องแพทย์กับอันอ่า
สาวบุญตาว่ะ
เมียงล่ะนางเอกช่องก็ลืมบ่
น้องเต้า <laughs> เอา
น้องมะนาว เอาสามชื่อพอดี เด้ออ่ะสบายดีเด้อ